แต่ช่วงนี้งาช่วงเรื่องบางไว้บางช่วงนี้นะบ่ช่วงเรื่อง บเลียนใดนวสันเจือบางไว้โมเรื่องโอ้ยน่าจะละ ละ ไม่เลียนใดน่าสันนาเจ็บบางไว้บางเรื่องโอ้ยละละ บางกำนะมี ประมาณยาโอ้ยละละนังกันตือสรอกเสเด็กก็ไม่ยืน มันทาไปไล่เปเกิดบางเว้ยว่าสนองกราวเนื้อพวกเรามโหฬารแมนสุรินทร์ครับ เจ้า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  จะโมละนาย นายเอ้ยนางเอ้ยตายตายก็นายเอ้ยนางเอ้ยตายตายนายเอ้ยก็ยันลาบังนายนายนายเอ้ยก็ยันลาบังนารับเฮ้ยเดียงเฮ้ยก็เราเรื่องนางก็ยันลาบังรำเฮ้ยเดียงเอ้ยเดียงก็เราเรือ สไรเอ้ยเดียงเฮ้ยเดียงไรก็ลังเป็นเจ้าข้าเยอะบังลายไรเอ โอ้ละตายละตายโน่นายเอ้ยนางเอ้ยตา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 ยเอ้ยก็ยังลาบังนาเราเฮ้ยเดียงเฮ้ยก็เราเรือก็ยังลาบังเราเฮ้ยเดียงเฮ้ยก็เราเรือ จับนาเฮยจับจูจับเฮยจับจูกันลองจับเฮยจับมาจูมาจับเฮยจับจูจับกระบอกมารับมายุบมันเกิดงูนางมาดองเด้ โอ้ละตายแต่นายโยนายเอ้ย
บรรยากาศครับบรรยากาศ
น้องบานนักเกิดยังนักจะมองประสงค์ បងសុំតែក្បែរបងមកតំណបានរី នៅឆ្ងាយ បានទៅមកក៏មិននឹងណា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 អាទៅងាយស្រីណាណាណាអាទៅខ្លួនបងងាមព្រាបងសុំតែក្បែរបងមកតំណបានរី ក៏ព្រាលាទៅឆ្ងាយ សូមទឹកមកបន្តលើបដិស្រីដងបាទទីកណាគៀកយកให้รวยขอให้ถูกหวยลอตเตอรี่รางวัลที่สองนะจ๊ะ ที่หนึ่งนักดนตรีของอาสัญญา ก็จะโกยโกยกระแส
ก็ชอบแซวนักดนตรีกันไปนะสนุกสนานกันครับในค่ำคืนนี้ครับกับการ จัดงานประเพณีลอยกระทงประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ครับในวันจันทร์ที่ ยี่สิบเจ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบ ทั้งหมด สิบ ท่านด้วยกันนะครับที่ได้แสดงโชว์ความสามารถในรอบความสามารถทั้งหมด สิบ หมายเลขอย่างต่อเนื่องและงดงามเก่งทุกหมายเลขเลยครับ
ใช่แล้วนะคะ ซึ่งเราได้ประกาศในสายตา
ครับผม
ความสามารถของน้องๆนางงามผู้เข้าประกวดนะคะ
ครับ
ในตอนนี้นะคะคิดว่าหลายๆท่านคงจะรออยู่ว่าใครจะสามารถผ่านเข้าไป ขอเสียงปรบมือดังๆนะคะให้กับเธอนะคะและแน่นอนนะคะ
ชนะเลิศเพื่อเข้าสู่การตอบคำถามผู้เข้ารอบ ห้า คนสุดท้ายในค่ำคืนนี้ ได้แก่ผู้เข้าประกวดหมายเลข หมายเลขหมายเลขอะไรครับ
เชียร์หน่อยค่ะหมายเลข
หมายเลข หมายเลข
หมายเลขสิบเอ็ดค่ะชุมชนโพทอง
และผู้เข้าประกวดท่านต่อไป ที่ผ่านเข้ารอบห้าคนสุดท้าย ได้แก่ผู้เข้าประกวดหมายเลข หมายเลขสิบห้าครับ
จากชุมชนพรหมเทพค่ะ ท่านที่สามนะคะที่จะเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศ ได้แก่หมายเลข ผู้เข้าประกวดหมายเลข สิบสอง ชุมชนบูรพารามค่ะ
และผู้เข้าประกวดที่ผ่านเข้ารอบท่านที่สี่ ได้แก่ผู้เข้าประกวดหมายเลข หมายเลข หมายเลขสิบสี่จากชุมชนหนองบัวครับ
เอาละค่ะท่านสุดท้ายแล้วนะคะ ที่ จะผ่านเข้าสู่รอบตอบคำถาม และผู้เข้ารอบ ห้าคนสุดท้ายเป็นท่านสุดท้ายได้แก่
ได้แก่หมายเลขอะไรครับกองเชียร์
ได้แก่ผู้เข้าประกวดหมายเลขสิบสามชุมชนสระโบราณค่ะ
ครับนี่คือ สาวงามทั้งห้าท่านที่ผ่านเข้ารอบตัดสินเพื่อจะเข้าสู่การตอบคำถามนะครับ
ขอเสียงปรบมือให้กับห้าสาวงามนะคะที่ได้แสดงความสามารถอย่างยอดเยี่ยมนะคะ ค่ะขอบคุณมากๆนะคะน้องๆค่ะที่อยู่ด้านหลังด้วยนะคะ
และก็
ค่ะ จับชื่อคณะกรรมการ
ครับผม
คณะกรรมการเป็นคนถามเองเลยสวัยนะคะขอบคุณมากค่ะคางสวัยนะคะเนื่องจากว่าคอระฆังสารารอเรือนะคะก็เลยไม่แน่ใจนะคะ เอาละค่ะ
ใครจะได้เป็นหมายเลขแรกนะครับ สลับเลยครับสลับตำแหน่งกันครับให้เรียงลำดับโอ้โห
ตอนนี้เราเรียงลำดับแล้วนะคะหนึ่งสองสามสี่ห้า
ขวาไปซ้ายหนึ่ง
ลำดับต่อไป